สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับประเด็นดราม่าจากเพจ FC ทีมงานทนายประชาชน ไลฟ์ทนายรัชพลที่วิดีโอคอลกับทนายตั้มเมื่อครู่นั้นลบไปแล้ว แต่อีฉันขอหยิบยกมาพูดถึงเพื่อความกระจ่างใจ ทุกๆคนสืบเนื่องคลิปที่มีพระคุณเจ้าเทศนาธรรม เรื่องตีงูตีทนาย และพูดถึงความในใจของชัยพลต่อการเปลี่ยนทนาย และเรื่องอยากเพิ่มที่ปรึกษา รวมทั้งการพูดถึงค่าทนายทำนองว่าไม่มีของฟรีในโลก เลยทำให้ทนายตั้มต้องการคำตอบจากชัยพลถึงเรื่องนี้ว่าไปเล่าอะไรยังไง พระคุณเจ้าจึงออกมาบอกว่าไม่มีของฟรีในโลก อีกทั้งทนายตั้มยังไถ่ถามอีกว่าข่าวลือเสียหาย เรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องคนใส่ร้ายป้ายสีทนายที่มาจากยูทูบเบอร์รอบนอกบางช่องของชัยพล ใจคอจะเงียบเปล่าให้ทางกลุ่ม FC ทางตัวป้าเองต้องคอยแก้ต่างให้หรือ ทั้งที่เรื่องใส่ร้ายหลายเรื่องเกี่ยวข้องโดยตรงกับตัวชัยพล เช่นข่าวลือที่ว่าทนายหัวหมอให้ชัยพลโอนเงินค่าทนายเข้าบัญชีส่วนตัว อีกทางหนึ่ง เรื่องใส่ร้ายแบบนี้ชัยพลสมควรนิ่งเฉยอย่างนั้นหรือ อีกทั้งที่ทนายตั้มไม่ค่อยชอบใจนักคือที่การที่มีคนนอกแถมยังมีเครื่องแบบสงฆ์มาวิพากษ์วิจารณ์วิชาชีพทนายแบบนี้ จึงได้ตั้งคำถามกับชัยพลให้ไขข้อข้องใจ เพราะเป็นทนายกับลูกความกัน ถ้ามีความลับต่อกันแบบนี้ ไปเปิดใจอะไรแบบนี้ คงเห็นทีจะทำงานร่วมกันลำบาก อีฉันหยอดความคิดเห็นส่วนตัว เติมท้าย หรือกระแสเปลี่ยนทนาย จะเป็นจริงตอนนี้แหละ ตอนที่ทนายตั้มตั้งคำถามตรงๆ ใครมีอะไรจะถาม ถามได้นะคะ อีฉันตอบแทนทนายตั้มได้ ได้รับอนุญาตมาแล้ว อีกโพสต์ก็โพสต์อีกว่า ยังคงปัสสาวะพ้นตัว ไม่เคยพูดอะไรช่วยทนาย เพราะทนายสั่งไว้ว่าไม่ต้องสนใจ ไปทำมาหากินไป พูดอะไรช่วยทนายไม่ได้เลย ปล่อยให้ลาเต้ที่ตัวเองสนิทสนมคุยกันทุกวัน ว่าด่าทนายโครมโครม อย่างว่าแหละ เขาด่าแม่สมพร ยังทนได้ ด่ากลุ่นโคตรทนายนิดเดียวเอง ทำไมสมพรจะทนฟังไม่ได้ แถมสามีสมพรยังบอกว่าลาเต้หวังดี ถ้าการที่ลาเต้ด่าทนายทุกวัน สมพรกับชัยพลไม่พูดอะไร แล้วยังไปคิกคัก สนิทสนมด้วย ชัยพลมองว่าลาเต้หวังดี แปลว่าสมพรกับชัยพลเห็นด้วยว่าทนายควรถูกด่า แบบนี้เรียกนิ่งๆ ไม่ยุ่งหรือคะ แล้วไปบอกว่าทนายไลน์มาตี 5ไปทำคลิป อย่าพูดชุยๆ เดี๋ยว FC ข้างไข่ชัยพลจะด่าทนายอีก ว่าบงการพวกคุณ ทนายตั้มไม่ได้ไลน์ไปหาคุณ แต่เป็นทนายรัชพลที่แนะนำคุณแบบนั้น แต่คุณสองผัวเมียยิ่งพูดยิ่งแย่ แทนที่จะติดต่อทนาย กล้าคุยกับทนายตรงๆ เหมือนตอนสมซานไปขอให้ทนายช่วย คุณกลับเลือกทำคอนเทนต์ เรียกยอดวิวในช่องตัวเอง ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองไปหมด อันหนึ่ง ทนายตั้มไม่เคยรับเงินโดยตรงจาก FC คุณ คนไหนที่โทรไป อวดกับคุณ มีเงินเข้ามูลนิธิ เพียง150,000เศษ และมีครั้งเดียว รับการช่วยค่าน้ำมัน 9,000 บาท จากที่ลาเต้เสนอตัวอยากช่วย โดยเงินนั้นเป็นเงินเรี่ยไร ผ่านบัญชีของเอมเดอร์ ที่เหลือทนายตั้มไม่เคยรับเงินตรงจาก FC คนไหน แม้แต่ป้าต้อย ผู้ใหญ่ใจดีของพวกคุณ ก็ไม่เคยโอนเข้าทางไหน ไม่ว่าส่วนตัว หรือบัญชีมูลนิธิ ตามที่ทำทีอดโอ คุณเลิกชี้แจง เรียกยอดวิวดีกว่าค่ะ ยิ่งชี้แจง ยิ่งกลายเป็นทนายตั้ม ร้ายกาจกับพวกคุณ คุณสองผัวเมีย ทำบุญมาหลายครั้ง ช่วยทำบุญอีกครั้ง ปล่อยทนายตั้มไปหาทนายใหม่ ที่คู่ควร ตามที่ FC ของคุณต้องการดีกว่าค่ะ คนหมดใจ มันจะจูงมือกัน เดินต่อไปได้อย่างไร จากเพจคุณวีระหลงสมบุญ ท่านได้เขียนไว้ดังนี้ค่ะ อารมณ์อาจมาก่อนความคิด ผมเคยตำหนิคนต่อว่าลุงพล เคยเขียนให้ยูทูบเบอร์ที่ทะเลาะกันมาดีกัน ทั้งสองกรณีกลับถูกต่อว่า ผมจึงเลิกเขียนประสานให้คนดีกัน หลังจากนั้นถึงวันนี้มี YouTube ทะเลาะกันสัก 20 คู่ได้ ผมก็วางเฉย ฟังอย่างเดียวดีกว่า ตอนนี้ทนายษิทราพูดถึงพระอาจารย์พล จึงขอเขียนสักนิด คุณบุหลันซึ่งเป็นคนดูแล FC ในทีมงานทนายประชาชนของทนายษิทรา คุณบุหลันชอบนำเอาข้อเขียนและ YouTube ทางฝ่ายลุงหลายท่าน ไปลงวิจารณ์ในกลุ่ม ในนั้นก็มีของมาดามลาเต้ด้วย เช่นเรื่องนายซอ จึงเกิดการตำหนิกันมานานแล้ว ต่อมาฝ่ายเราขอให้ทีมงานทนาย แสดงบัญชีเงินบริจาคค่าจ้างทนาย เรื่องเงินจ้างทนายนี้ คุณนางกับป้าต้อย และคุณนุ้ยริเริ่มขึ้น โดยโอนเข้าบัญชีทีมงานทนาย มีข้อตกลงว่า ถ้าเกิน 2 ล้าน ส่วนเกิน มอบเป็นทุนเรียนให้ลูกลุง มี FC ลุงจำนวนมาก โอนเงินเข้าไป ช่วงหลัง FC ลุงจึงขอให้แสดงบัญชีเงินที่โอน เข้าว่ามีเท่าไหร่ บางท่านพูด 3-10 ล้าน เท็จจริงอย่างไรไม่ทราบ แต่ยังไม่มีการแสดงบัญชี FC ลุงที่ทวงถาม เพราะเป็นห่วงลูกลุงจะไม่ได้เงินส่วนเกิน เมื่อวานทนายตั้มพูดถึงพระพลในไลฟ์สดของทนายรัชพล ฟังดูก็แรง ได้ความว่า พระท่านเทศนามีตอนหนึ่ง ท่านพูดคำโบราณ เช่น เห็นทนายกับงู ตีอะไรก่อน เห็นแขกกับงู เป็นความกัน กินขี้หมาดีกว่า เป็นต้น การพูดของพระก็ปกติ ไม่มีอะไร จากนั้นลุงพลได้ไลฟ์สด พูดถึงเรื่องเหล่านี้ ลุงพูดได้ดี ไม่ต้องเจาะลึก ตอบลึก ตามคำขอของทนาย ก็ดีแล้ว ขอพูดถึงทนายลุงพล ท่านทนายรัชพล เป็นทนายที่นิสัยดีที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิตนี้ คือ ละเอียด สุขุม ใจเย็น มีรอยยิ้มจากใจ เก่งด้วย ขอชม ทนายทั่วไป ขอถือเป็นแบบอย่าง คดีนี้มีอิทธิพล เอาคนดีอย่างลุงมารับเคราะห์ แต่มาดามจัดการแสดงความจริงจากนายซอและหลักฐานอื่นๆ ให้ผู้ใหญ่ทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องทราบหมดแล้ว รอเผยคนผิดตัวจริงอีกหน่อย ตามกระบวนการ ถ้าหากลุงพลาดพลั้ง มาดามคอยตามช่วยให้ ไม่ต้องกลัว เพราะคนละขั้นตอนกับทนาย ขั้นตอนนี้ทนายจัดการอยู่ ขอให้ใจเย็นๆ เขียนเสร็จ ทัวร์ลงอีกหรือเปล่าหนอ ฮิ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ บทความของคุณวีระหลงสมบุญด้วยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับ FC มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง เม้มมาพูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ